ลงเครื่องนี้ เนื่องจากบริษัท น้ำส้มของเรา น้ำส้มของเรานะครับ ออกรางวัลให้ภายในประเทศไทยรางวัลที่หนึ่ง
แล้วอีลุงขึ้นมานะ อ่าละอีลุงกับบักแบ้ที่ว่าเที่ยวไป ไอ้ ทางจังหวัดอุดรธานีน่ะ เข้าใจหรือเปล่าแล้วเอาอีกกิ่งขึ้นมาเนี่ยเอาอีกกิ่งขึ้นมาคนเดียวกอไก่น่ะ เข้าใจหรือเปล่าเอาอีกกิ่งขึ้นมานะ ที่กูตามหาตอนกูสอบโรงเรียนนายจ่าทหารเรือได้ แล้วจะไปดูผลสอบน่ะเข้าใจหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แล้วออกมาได้แบบนี้นะที่ว่าที่ว่าคักๆนี่นะ ที่ว่าดีดคิมนี่นะนี่มันเอื้อท่อนสกลนครเนี่ย รัฐประหารสุดท้าย ใครเป็นคนยิงนักข่าวอศิล่า นี่คือคำถามใครเป็นคนยิงนักข่าวอศิล่านี่คือคำถาม ซ้ำนี่ยังหน่อยเลยเนี่ย ก้าวให้ตายเลยเนี่ยเข้าใจไหมแค่นี้แหละ
ลงเครื่องนี้ เนื่องจากบริษัท น้ำส้มของเรา น้ำส้มของเรานะครับ ออกรางวัลให้ภายในประเทศไทยรางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราได้รับได้รับบนันว่าอ่าไปเอาตัวแทนแต่ละหม่องอ่า ตันเอ้ยอิชิตัน เฮ้ย ออกโออิชิมากกูได้รางวัลแน่เลยเฮ้ย ไล่ซื้อใส่ให้ นะอิชิตัน รายชื่อน่ะรายงานน้อย เพราะว่าบางทีออกรางวัลมามันไม่คุ้มทุนน่ะ บางที บางคนไม่รู้จักนะพอดีบ้านอยู่กลางท้องไร่ท้องนา เข้าใจหรือเปล่าได้ออกสถานีวิทยุหรือเปล่าวะอิชิตันน่ะพอดียังไม่ได้จัดขึ้นความถี่ไงแต่ก่อนเข้าใจหรือเปล่านะ พอดีขึ้นความถี่สถานีวิทยุมันเยอะเกินไปเข้าใจหรือเปล่านะอิชิตันนะแค่นี้แหละบอกไปขอขมาแกน่ะไปยังไงอิชิตันให้แค่นี้นะเว้ย เอาหลังคาบ้านหลังนี้ขึ้นมานะที่แจ้งยกเลิกไปเข้ามา เออล่ะเลิกหรือยังคายาบ้า เลิกหรือยัง ไปดูคนเขียนเว็บต่อต้านนี้นะเว้ย เข้าใจเปล่าเว้ย ดูหน้าดูตากูเลยนะบอกคุยคนที่ไหนวะไอ้ควายเย็ดมาก ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกโคตรเง่าปู่สังกษาย่าสังสีมึงเลยนะควาย คนที่เขียนเว็บตัวนี้ขึ้นมาเย็ดแม่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้ควายดอเอ้ยควายเหี้ยบอกพ่อมึงเลยเว้ย ควายเอ้ย
ของใจวะแก ของใจวะ ของใจวะ ซี่นาด้าไผ ของใจวะซี่นาด้าไผเมื่อนั้น เอาว่าทุกคดีเนี่ยของใจวะ ได้ไปรัฐประหารเสียสุดท้ายวะ แก ขับรถโตโยต้าน่ะของกูเดียวๆกันมาด้วย นั่นละคนล่างอ่ะอยู่เสือ อยู่เสือ อยู่เสือถ้ากูบอก อยู่เสือ คนปูสังกะสายาสังกะสีออกมาด้วยของใจวะแค่นั้นแหละ
เอาหลังคาบ้านหลังนี้ขึ้นมานะที่แจ้งยกเลิกไปเข้ามานะเออล่ะเลิกหรือยังคายาบ้า มึงเลิกหรือยัง ไปดูคนเขียนเว็บต่อต้านนี้นะเว้ย เข้าใจเปล่าเว้ย ดูหน้าดูตา
ของใจวะปะบี้ ปะบี้หน้ามาสาของใจวะ ถ้าของใจแล้วกูจัดให้อดิศักดิ์ ธานีเนียมว่า อยู่เสือเด้อ สู้อยู่เสือเด้อ เฟซบุ๊กทหารปลายปีสี่เจ็ด เฟซบุ๊กทหารปลายปีสี่เจ็ดอยู่เฉยๆนะตอนนี้ ทั่วโลกอยู่เฉยๆนะ ของใจวะ ของใจวะ อ่าล่ะ
เอาหลังคาบ้านหลังนี้ขึ้นมานะที่แจ้งยกเลิกไปเข้ามานะเออล่ะเลิกหรือยังคายาบ้า มึงเลิกหรือยัง ไปดูคนเขียนเว็บต่อต้านนี้นะเว้ย เข้าใจเปล่าเว้ย ดูหน้าดูตากูเลยบอกคุยคนที่ไหนวะไอ้ควายเย็ดมาก ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกโคตรเง่าปู่สังกะสาย่าสังกะสีมึงเลยนะควาย คนที่เขียนเว็บตัวนี้ขึ้นมาเย็ดแม่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้ควาย
ซื้อการน้ำร้อนตัวนี้มา
ดอเอ้ยควายเหี้ยบอกพ่อไม่รู้
ซื้อการน้ำร้อนตัวนี้มา ขี้เพ่นกำลังจะขึ้นขึ้นด้วยตนเองนะเนี่ยบอกไว้ก่อนนะมึง
คุยเอ้ย
อะไรมึง
เอาหลังคาบ้านหลังนี้ขึ้นมานะที่แจ้งยกเลิกไปเข้ามานะเออล่ะเลิกหรือยังคายาบ้า มึงเลิกหรือยัง ไปดูคนเขียนเว็บต่อต้านนี้นะเว้ย เข้าใจเปล่าเว้ย ดูหน้าดูตากูเลยบอกคุยคนที่ไหนวะไอ้ควายเย็ดมาก ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกโคตรเง่าปู่สังกะสาย่าสังกะสีมึงเลยนะควาย คนที่เขียนเว็บตัวนี้ขึ้นมาเย็ดแม่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้ควายดอเอ้ยควายเหี้ยบอกพ่อมึงเลยเว้ย คุยเอ้ย บอกกลุ่มพระทั้งหลายแหละภายในประเทศไทยเลยนะเว้ย ว่ากูกล้าไหมคุย ฮอดพระมหากษัตริย์ไทยมันกล้าเขียนบ่ คุย เพื่อว่าเวียนต่อต้านยาเสพติดเหรอเฮ้ย คุยพระมหากษัตริย์ไทยโคตรมากเลย ฮอดราชวงศ์จักรีมันกล้าเขียนว่าคุย โคตรแม่งเลยมาสี่โคตรแม่งคนไทยเฮ้ย เอากัญชากันมาเด้อ มึงได้มาตรฐานเท่ากูซื้อมาสูบวะ ออกมาถ้าบ่ได้เศร้าปลูกแค่นั้นคุย เอาไปจัดจำหน่ายจ่ายแจกแค่นี้เข้าใจไหม แค่นั้นแหละคุย
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด ผู้ใดหัตถนวดอ่ะผู้ใด ผู้ใด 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 อยู่เด้อ ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดบริษัทแมคโครสกลนคร ผู้ใด กูถามว่าผู้ใด เอาเจ้าของใหญ่ออกมาเด้อมือเนี่ย ออกมาเด้อ มีปัญหากูว่าอีแหม่ม มีปัญหาวะ มึงรู้จักกูวะ รู้จักอยืนปะ มึงเรื่องมากนะกูว่าก่อนนะมึงเนี่ยอีคุยอ่า อีโคตรแม่มึงเข้าใจไหมมึงจำไว้นี่แหละอีโคตรแม่มึงคนไทยอ่ะ ว่า กดเด้อมึงเอาวะ มึงเอาวะ มึงเอาวะอีพัชรกิติยาภาอีโคตรแม่มึงเอาบาคาร่าขึ้นมา
ผู้ใดบริษัทแมคโครสกลนคร ผู้ใด กูถามว่าผู้ใด เอาเจ้าของแย่ออกมาเด้อมือเนี่ย ออกมาเด้อ มีปัญหากูว่าอีแหม่ม มีปัญหาวะ มึงรู้จักกูวะ รู้จักอยืนปะ นี่เรื่องมากนะกูว่านะมึงไอ้คุยอ่า อีโคตรแม่มึงเข้าใจไหมมึงจำไว้นี่แหละอีโคตรแม่มึงคนไทยอ่ะ ว่า หมดเด้อ